สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน หลังจากที่เมื่อไม่นานมานี้นะคะ ทางช่อง ที จี Phone ของเราเนี่ยเคยได้มีโอกาสนะคะ รีวิว Huawei Mate เก้า วันนี้ค่ะผ่านมาแค่ไม่นานนะคะ ก็มีนี่เลย Generation ใหม่ของ Huawei Mate เก้า นั่นก็คือ Huawei Mate เก้า Pro ค่ะ ที่หน้าตาเขาดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม จากที่พรีเมียมอยู่แล้วพรีเมียมขึ้นไปอีก แล้วก็มีสเปคที่อัพสูงขึ้นไปอีกนะคะ คือเร็วอยู่แล้วก็ลื่นไหลยิ่งกว่าเดิมอีก เดี๋ยวเราไปดูการรีวิวแบบชัดๆ เจาะเต็มใกล้ๆกันดีกว่านะคะ ไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะคะสำหรับ Huawei Mate เก้า Pro เขาก็จะมาในกล่องสีดำเหมือนเดิมสไตล์ Huawei ตระกูล Mate เนาะก็จะมีนี่ค่ะเป็นโลโก้ของ Leica นะคะ ที่เขาร่วมมือกันกับ Huawei ทำกล้องนะคะ นั่นเองในโทรศัพท์มือถือเนาะก็เป็น Dual Camera นะคะ เปิดมาก็จะเจอพี่ Huawei Mate เก้า Pro คนนี้นะคะ นอนรออยู่ก็สวยงามค่ะ อันนี้เป็นสีทองอืมตัวนี้นะคะก็ จะมี สแกนนิ้วมือแบบนี้แต่ว่ามันก็จะกดไม่ได้นะคะ จะกดไปก็จะแบบไม่ได้บุ๋มหรือว่าเป็นตัวให้กดอะไรก็คือไว้สแกนแล้วก็ เวลาสัมผัสมันก็จะมีการสั่นสะเทือนเบาๆ แต่กดลงไปไม่ได้นั่นเองอ่านี่เป็นหน้าจอนะคะ ซึ่งหน้าจอเนี่ยก็จะเป็น สองเค แล้วนะคะ ตัวนี้แล้วก็เป็นหน้าจอแบบ AMOLED สีสันสดใสค่ะ หน้าจอสว่างทีเดียวแล้วก็สดกว่าเดิมด้วยนะคะ แล้วก็แบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ย สี่พัน มิลลิแอมป์สไตล์ของ Mate นั่นเองค่ะงานออกแบบเขาดูพรีเมียมมากขึ้นนะ ตัวนี้เนี่ย บางเบาค่ะ บางบางมากๆทีเดียวสำหรับแบตเตอรี่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์นะคะ แต่มันดูแบบดูเล็กมากเลยนะคะ แล้วก็ตรงขอบจอเนี่ยจะโค้งนะ ทั้งสองด้านเลยค่ะ ทำให้เวลาจับมันก็ถนัดมือนะคะ รู้สึกสัมผัสแบบสบายมือนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่ามันจะโค้งเนี่ย แต่หน้าจอมันไม่ได้โค้งมากจนเกินไป ทำให้เวลาที่เราจับเนี่ยหรือว่าเราหยิบขึ้นมาดูเนี่ยอาจจะแทบไม่เห็นเลยว่ามันโค้ง แต่ว่ามันดูสวยดีนะ แล้วก็ดูแปลกดีนะคะสำหรับหน้าจอที่โค้งไม่มาก ตัวนี้เนี่ยนะคะจะเป็นรุ่นที่มันไม่สามารถที่จะรองรับเมมก็คือเพิ่มเมมไม่ได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวน้ำแข็งจะแกะให้ดูนะว่าตัวนี้เนี่ยใส่ซิมได้กี่ซิม เปิดเข้ามานะคะ ก็จะมีกล่องมาให้สองกล่องนะ อ่ากล่องแรกนะคะในนี้ก็จะมีเคสมาให้เป็นเคสใส นะคะ แบบนี้ นี่ก็ใส่ได้เลย ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มเลยค่ะ ก็กันรอย เนาะแล้วก็ อ่ะจะมีตัวเข็มจิ้มซิมมาให้อยู่แล้วเนาะเดี๋ยวน้ำแข็งจะแกะให้ดู อ่ะเดี๋ยวจะเจาะให้ดูเลย ใช้เข็มจิ้มซิมนะคะ เจาะออกมา ก็จะใส่ซิมนะคะ แบบนาโนซิมได้นะคะ ทั้งสองซิมเลย ก็จะเป็น สี่จี ซิมหนึ่งแล้วก็ สามจี ซิมหนึ่งนะคะ โดยที่มันไม่สามารถที่จะเพิ่ม Memory Card ได้ แต่ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ย รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะคะ ก็น่าจะเพียงพอมากๆเลยแหละสำหรับใครที่ต้องการเก็บข้อมูล โหลดแอปเล่นเกมเยอะๆ หรือว่าเก็บรูปนั่นเอง ส่วนแรมนะคะ ลื่นไหลเร็วแน่นอน เพราะว่าแรมเนี่ยมาด้วยกัน หก กิกะไบต์ค่ะ อ่ะทีนี้มาดูภายในกล่องกล่องแรกกันนะคะ กล่องแรกก็จะมีเป็น warranty card นะคะ เงื่อนไขการการันตีว่าทำยังไงถึงจะอยู่ในเงื่อนไขการการันตีเนาะ แล้วก็จะมีตัว เอ่อ starter นะคะ เป็นตัวคู่มือนั่นเอง แล้วก็กล่องที่สอง อุปกรณ์ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการใช้งานนะคะ ก็จะมีที่ชาร์จ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น super charge นะคะ เขาบอกว่าชาร์จแค่หนึ่งชั่วโมงครึ่งสามารถชาร์จได้จากแบตศูนย์เนี่ยเพิ่มไปถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยภายในชั่วโมงครึ่งเอง นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสายชาร์จเป็นแบบ Type C นะคะ Type C และสำหรับใครที่อาจจะลืมพกสายชาร์จของตัว Mate เก้า Pro ไปนะคะ ไปยืมของเพื่อน เพื่อนใช้เป็นตัว Micro ยู เอส บี ก็ไม่ต้องห่วงค่ะ เขามีตัวอะแดปเตอร์ที่จะเสียบเป็น Type C ได้ด้วย แล้วก็สุดท้ายเป็นหูฟัง หูฟังตัวนี้จะเป็นแบบ on ear นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะมาดูกันเลยนะว่าความลื่นไหลของเครื่องเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวจะลองเข้าให้ดูแบบ หลายๆแอปนะ เข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออก นี่มันเร็วมาก มันทันมือ มันทันมือ นะคะ ความเร็วความแรงของชิปเซตกับตัวแรมเนี่ยค่ะ ดูได้จากเวลาที่เราเปิดหลายๆแอปสลับกันอะมันเร็วหรือเปล่านะคะ มันทันใจมากเลย นะคะ นี่ ดูสิ มันไปตามมืออะ โห ลื่นมาก ลื่นมากนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนปุ่มตัวนี้เนี่ย เวลาที่เราจะกลับมาที่ home นะคะ เวลาเราแตะไปเนี่ย ปกติเนี่ยเราจะต้องกดออกแรงกดใช่ไหม แต่ว่าตัวนี้นะคะ Mate เก้า Pro เพียงแค่ ศูนย์อ่ะ หรือว่าเราจะออกมาหน้าจอหลักนะคะ เราแค่แตะเบาๆ ไม่ต้องออกแรงกดเลยนะคะ ก็สามารถจะกลับมาที่หน้าจอที่เราต้องการได้แล้ว อ่ะ ทีนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเลือกได้ว่าจะมีแอป Drawer หรือจะไม่มีแอป Drawer ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าบางคนนะคะที่มีแอปที่ใช้งานบ่อยๆ อยากจะใช้ด่วนๆ แบบไม่ต้องไปเลื่อนหาว่าแอปอยู่หน้าไหนบ้างอะไรแบบนี้ ก็เข้าไปที่ตั้งค่าเลยค่ะ แล้วก็ไปที่สไตล์ของหน้าจอหลักแบบนี้นะคะ ก็จะเลือกคำว่าลิ้นชัก นะคะ นี่รอแป๊บเดียวไม่ถึง สอง วิเลยนะคะ หน้าจอจะขึ้นแบบนี้ ก็จะมีแอป Drawer ให้แล้วเราก็กดไปที่แอปรวมทั้งหมด นี่ ได้เลยก็แล้วแต่นะคะว่าใครอยากจะได้แบบไหนเนอะบางรุ่นเนี่ยเขาก็ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมแต่อันนี้เนี่ยสามารถที่จะเลือกเองได้เลยค่ะสำหรับการใช้งานตัวเครื่องต่างๆเนี่ยนะคะก็จะเหมือนคล้ายกับตัว Mate เก้าเลยแหละนะคะโดยที่มันก็จะมีฟังก์ชันพิเศษที่ไม่เหมือนรุ่นอื่นๆเดี๋ยวน้ำแข็งจะให้ดูละกันถ้าเป็นฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยอาจจะข้ามการรีวิวไปก่อนเนอะเพราะว่ามันก็ก็ทั่วไปแล้วแต่ว่าอันนี้เนี่ยมีความพิเศษของรุ่นนี้สำหรับตระกูล Mate เก้าเลยนะคะก็คือนี่เลยคู่แฝดแอปค่ะก็จะสามารถใช้งานแอปพร้อมๆกันแอปเดียวกันแต่ว่าเข้าล็อกอินต่างบัญชีกันได้ในเวลาเดียวกันนะคะโดยที่สมมติว่าอย่างเช่น Facebook นะคะก็เปิดเลยเปิดการใช้งานเพียงแค่นี้เองนะคะ นี่ก็จะมี Facebook แอปที่สองเข้ามาแล้วอันนี้จะเป็นแอปแรกใช่ไหมนะคะอันนี้ก็จะเป็น Facebook อันที่สองนะคะก็คือทำงานได้เหมือนกันหมดเลยเพียงแต่ว่าบางคนอาจจะมีสอง Facebook อาจจะเป็นแอดมินแฟนเพจอยู่อีกสักเพจหนึ่งหรือว่ามีข้อมูลความลับที่ไม่อยากบอกแฟนก็แอบไว้อีก Facebook หนึ่งก็ได้แล้วแต่นะคะก็เหมาะมากๆสำหรับใครที่มีความลับเยอะๆเนาะมาค่ะเดี๋ยวน้ำแข็งจะเล่นกลให้ดูนะคะว่า Mate เก้า Pro เนี่ยเขามีความพิเศษแตกต่างจากคนอื่นยังไงบ้างอ่า นี่เพื่อนๆจำไว้นะว่าอันนี้จะมีเกมอยู่สองเกมด้านนี้นะคะโอเคล็อกเดี๋ยวจะดูค่ะ ปึ๊บ อ่า เกมหายไปแล้วนี่ค่ะแล้วก็ นี่อ่ะนะเดี๋ยวจะเสกให้เกมกลับมา อ่าดูนะคะ เกมกลับมาแล้ว จริงๆมันก็ไม่ใช่มายากลหรอกค่ะมันก็แค่เข้าไปที่การตั้งค่านะคะแล้วก็เข้าไปที่การตั้งค่าขั้นสูงเข้าไปที่ผู้ใช้เราสามารถเลือกได้ค่ะว่าเราจะเพิ่มผู้ใช้นะคะเป็นใครบ้างจริงๆก็คือเรานั่นแหละแต่ว่าใช้สลับนิ้วกันนะคะอาจจะตั้งนิ้วข้างขวาไว้สำหรับการใช้งานแบบทำงานแล้วก็อาจจะตั้งนิ้วข้างซ้ายเวลากลับไปถึงบ้านไม่อยากจะเจอเรื่องงานไม่อยากจะเปิดแอปที่เป็นเกี่ยวกับการใช้งานแล้วนะคะก็ใช้นิ้วข้างซ้ายก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งไปเลยนั่นเองค่ะแหมเรียกได้ว่ารุ่นที่แรมหกกิกเขาออกตัวว่าเป็นเครื่องที่เร็วแรงลื่นมากๆแล้วเนี่ยนะจะไม่ลองเล่นเกมก็ไม่ได้ค่ะและเกมที่จัดมาวันนี้นะคะนี่เลยค่ะ Modern Combat ไฟว์ นะคะเป็นเกมที่เขาขึ้นชื่อเป็น Top สิบ หนึ่งในสิบของเกมที่ กราฟิกโหด มากทีเดียวนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะ test เสียงแล้วก็ test ภาพไปเลยนะคะเห็นไหมแสงของกระสุนปืนที่ออกมาเห็นชัดมากและลื่นไหมลื่นลื่นมากนะคะ โหแรมหกแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นการ์ดจอของมาลิด้วยนะคะแน่นอนว่าหัวเว่ยเนี่ยเขาก็ชอบที่จะใช้การ์ดจอของมาลิแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นมาลิเจ็ดหนึ่ง เอ็ม พี แปด เร็วแรงลื่นแล้วก็ภาพสวยคมชัดมากๆนะคะยิ่งใช้กับชิปเซ็ตคิรินซึ่งเป็นตัวล่าสุดของเขาเนอะเป็นตัว เก้าหกศูนย์ ก็เป็นตัวเดียวกับที่ใช้ใน พี เก้า พี เก้า Plus Mate เก้า นั่นเองนะคะตัวนี้ โอเคค่ะ และสิ่งที่จะไม่พูดถึงเนี่ยไม่ได้เลยเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาสุดยอดในเรื่องกล้องเลยใช่ไหมอ่าตัวนี้นะคะ กล้องหน้าเนี่ยก็ความละเอียด แปด ล้านพิกเซลนะคะสำหรับการเซลฟี่นั่นเอง ส่วนกล้องหลังนะคะก็จะมี Dual Camera เนอะกล้อง สอง ตัวค่ะ จะเป็น ยี่สิบ ล้านกับ สิบสอง ล้าน ตัวกล้องที่เป็น mono อะค่ะ ตัวที่รับแสงขาวดำเอ่อรับสีขาวดำเนี่ยจะเป็น ยี่สิบ ล้านเนอะส่วนตัวที่เป็น อาร์ จี บี หรือว่าที่รับสีนะคะ ก็จะ สิบสอง ล้านพิกเซลค่ะทำให้เมื่อรวมกันก็ได้ภาพที่ได้ทั้งชัดลึกชัดตื้นนะคะ ละลายหลัง bokeh สวยงาม แล้วก็สีสันสุดยอดไปเลยด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยรูรับแสงนะคะจะอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดเก้า นั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีไฟแฟลช แอล อี ดี แบบ Two Tone ด้วยทำให้เวลาเราเปิดแฟลชเนี่ยแสงที่ได้นะคะทำให้เป็นแสงธรรมชาติไม่ได้เป็นแฟลชที่สาดออกมาแรงๆ แล้วแบบสีเพี้ยนหรือว่าหน้าลอยหน้าเทานั่นเองค่ะ มาพร้อมกับความ auto focus ที่ไวมากเวอร์ นะคะ โอเคค่ะ อันนี้เป็นหน้าตาของการใช้งานฟังก์ชันกล้องเนอะเลื่อนไปนะคะ ด้านซ้ายก็จะมีโหมดต่างๆ ให้เลือกมากมายเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยสามารถปรับแต่งวิดีโอเวลาถ่ายวิดีโอก็ยังสวยอยู่ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็มีลายน้ำค่ะ สามารถเลือกลายน้ำได้นะคะ แล้วก็ นี่มีให้เลือกอื่นๆ เช่นการถ่ายโหมดอาหารนะคะ อยากได้เนี่ยก็ไปโหลดเพิ่มได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าด้านขวานะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่ากล้องนะคะ การตั้งค่า grid ก็คือตาราง เก้า ช่องบนกล้องสำหรับใครที่ต้องการที่จะเน้น composition ของภาพนะคะ ให้ได้ภาพที่สวยงาม หรือว่าการตั้งเวลานับถอยหลังค่ะ การควบคุมเสียง นี่ควบคุมเสียงของกล้องให้ดังแชะอะไรแบบนี้เนอะ แล้วก็มีการแต่งรูปค่ะ แต่งความเข้มความชัดความสว่างก็ตรงนี้ได้เลยเนาะ มาที่กล้องหน้ากันก่อน ตัวนี้นะคะสามารถตั้งโหมดเซลฟี่ได้เนี่ยสูงสุดจาก ศูนย์ถึงสิบ เลย อืม โดยที่เวลาถ่ายเห็นไหมเพื่อนๆดูนะอีกทีนึง มันจะขึ้นแบบซูมหน้าให้เราดูก่อนในช่องเล็กๆตรงนี้นะคะ ว่าหน้าตาเนี่ยเป็นยังไงโหอันนี้คือระดับสิบ มีความ ไร้รูขุมขนมาก แต่ว่าถ้าระดับไหนลองดูสักระดับห้าแล้วกันเนาะอ่ะ อ่ะดูเห็นไหมคะ จะขึ้นแบบนี้มา จริงๆแล้วรุ่นนี้เป็นอีกรุ่นที่สวย แต่ว่ามันถามว่าระดับสิบมันก็ไม่ได้หลอกเวอร์ขนาดเอ่อไม่ได้หลอกเวอร์ขนาดนั้นก็ยังมีความสวยงามธรรมชาติ ยังมีความจริงของภาพอยู่นะคะ ตัวนี้เนี่ยด้านบนขวาก็จะเป็นแฟลชค่ะ สามารถเปิดปิดได้ แล้วก็ด้านบนตัวนี้นะคะ จะเลือกได้ เก้า โหมดนะคะ เก้า ฟิลเตอร์ เดี๋ยวน้ำแข็งจะกลับไปที่ โหมดถ่ายภาพปกติ โอเค นี่นะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นการปรับไป ด้านหลังของกล้องนั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าจะถ่ายวิดีโอก็กดตรงนี้ได้เลยอ่ะด้านหลังของกล้องพอเราเลือกโหมดกล้องหลังแล้วก็จะมีการลูกเล่นนะคะ ให้เรามากกว่ากล้องหน้านะ ตัวนี้ก็จะเป็นเลือกได้นะคะว่าจะใช้สีมาตรฐานหรือว่าจะใช้แบบสีสดใสเดี๋ยวจะลองเอาตัวแบบนะคะ มาตั้งให้ดู อันนี้คือเป็นแบบสีสดใส อันนี้เป็นสีกลมกลืน จะเห็นได้ว่าเนี้ยมันจะสีนวลๆกว่า แต่ว่าถ้าไปตรงนี้เป็น Vivid Color นะคะ สีจะสด เห็นไหมสีแดงก็คือแดงจริงๆนะคะ อันนี้จะเป็นแบบมาตรฐานนะคะ จริงๆเนี่ยมาตรฐานของเขาก็สีสดชัดอยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้าเป็นใช้ Vivid Color เนี่ย โอ้โห ชัดมากนะคะปึ๊บ อันนี้ก็จะมี เก้า ฟิลเตอร์ให้เราเลือกใช้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ค่ะจุดเด่นไฮไลท์สุดๆของตระกูลกล้องนะคะของหัวเว่ยที่ทำกับไลกาเนี่ยก็คือนี่เลยหน้าชัดหลังเบลอ ถ้าเราแตะไปที่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีการใช้งานเปิดใช้งานรูรับแสงกว้างค่ะ นี่มันก็จะมีขึ้นแบบนี้ขึ้นมาเพื่อนๆเห็นไหม เป็นค่า F นะคะ ค่า F stop เนี่ยจะอยู่ต่ำสุดก็คือ ศูนย์จุดเก้าห้า ไม่ถึง หนึ่ง เลยนะคะ ทำให้เวลาละลายหลังเนี่ยโหแบบละลายได้เบลอมาก ถ้าเราถ่ายถ่ายกับแสงไฟที่อยู่ด้านหลัง ไกลๆตัวแบบก็จะได้โบเก้ที่แบบนึกว่าใช้กล้องใหญ่กล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะคะ นี่ก็จะปรับได้นะคะ แต่ว่าถ้าอยากให้ภาพชัดทั้งภาพเนี่ยก็ปรับค่า F มาที่ สิบสาม นะคะ รูรับแสงก็จะแคบลงภาพก็จะชัดทั้งภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพตัวอย่างกันค่ะ วันนี้นะคะ ทีมงาน ที จี โฟร์ เนี่ยได้ถ่ายรูปหน้าชัดหลังเบลอมาจำนวน หนึ่งร้อย ภาพไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างสัก สามสี่ ภาพมาให้ดูกันละกันค่ะก็ขอสรุปสั้นๆเลยละกันนะคะ ถ้าใครที่ยังลังเลระหว่าง Mate เก้า กับ Mate เก้า Pro เนี่ย ควรจะเสียเงินเพิ่มอีกหรือเปล่านะคะ ก็ถ้า Mate เก้า เนี่ยนะคะ เขาก็จะมีความต่างกับ Mate เก้า Pro ในเรื่องของแรม ตัว Mate เก้า เนี่ยจะแรมสี่ รอม หกสิบสี่ ค่ะ แต่ว่า Mate เก้า Pro ตัวนี้นะคะ จัดไปเลยค่ะ รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะคะ แล้วก็แรมเนี่ยหกกิกเลย หน้าจอก็จะมีความสว่างสดใสขึ้นมาอีก step หนึ่งแต่สิ่งที่เพื่อนๆอาจจะต้องเลือกหรือลังเลนิดนึงก็คือว่าตัวนี้ไม่สามารถเพิ่ม memory card ได้นะคะ แต่ว่า ROM เนี่ยก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ถ้าใครคิดว่าใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกไม่พอเนี่ยอาจจะต้องมองไปที่ Mate เก้า ถ้าใครคิดว่าต้องการแรมที่เพิ่มขึ้นแต่ ROM เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็เพียงพอแล้วก็ Mate เก้า Pro ไปเลยค่ะ ตอบโจทย์แน่นอนเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรีวิวของ Huawei Mate เก้า Pro นะคะ ที่เรียกได้ว่าราคาเพิ่มขึ้นประมาณ สี่พัน จาก Huawei Mate เก้า นะคะ แต่ก็ได้ สเปคนะคะที่เพิ่มมากขึ้นมาใน Mate เก้า Pro แล้วก็รูปทรงก็ดูพรีเมียมขึ้นด้วยเนอะก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะชอบตัวไหนนะคะ ระหว่าง Mate เก้า หรือ Mate เก้า Pro กันแน่ ไม่ว่าจะชอบตัวไหนเนี่ยก็ไปลองสัมผัสเครื่องจริงนะคะ ลองเล่นเครื่องจริงได้เลยนะคะ ที่ร้าน ที จี Phone ทุกสาขาทั่วประเทศร้านของเราเนี่ยจะอยู่ในห้างสรรพสินค้าชั้นนำใกล้บ้านเลยนะคะ แล้วก็ถามถึงราคาตัวนี้ก็อย่างที่แจ้งไปเนื้อ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเป็นราคาเต็ม แต่ว่าถ้าใครไม่อยากจ่ายราคานี้นะคะ ก็มีส่วนลดค่าเครื่องจาก ดี แท็ก เอ ไอ เอส True Move ให้เลือกหลายโปรโมชั่นเลยก็ลองไปเลือกกันดูได้มีให้ครบเลยนะคะ วันนี้น้ำแข็งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอไปเล่นนะคะเจ้า Mate เก้า Pro ตัวนี้โหติดใจมากถ้าได้เล่นรับรองว่าจะต้องชอบแน่ๆเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนจากค่ายไหนเนี่ยมาเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ